สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่อง Our Endoo Family Channel พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนป่า ซึ่งก็เป็นสวนที่ทางครอบครัวของเราเนี่ยได้มาปลูกเอาไว้ ซึ่งพื้นที่ที่มีการปลูกป่า แล้วก็ปลูกต้นไม้ที่นี่ ก็มีพื้นที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่กว่า ซึ่งอนาคตพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีสัตว์นานาชนิดเข้ามาอาศัยอยู่ ซึ่งเมื่อเช้าได้ตื่นมาแล้วก็พบว่ามีไก่ป่ามาฟักไข่ที่นี่ประมาณห้าฟอง เพราะว่าสวนที่นี่เนี่ยก็จะติดกับเขตป่าชุมชน แต่ว่าในเขตป่าชุมชนเนี่ยชาวบ้านก็จะเข้าไปขุดเผือกขุดมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยที่จะเงียบสำหรับนกหรือไก่ เพราะฉะนั้นแต่ว่าพื้นที่ที่นี่เนี่ยเป็นพื้นที่สวนปิดก็คือไม่ได้อนุญาตให้ใครเข้ามาเยี่ยมชมหรือมาเดินชมสวน แล้วก็พื้นที่ที่นี่ก็จะมีการล้อมรั้วไว้ เพราะฉะนั้นสัตว์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นวัวควายเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาแล้วก็มาแอบดูไก่ป่า แต่ว่าไก่ป่าเนี่ยก็เวลาที่ได้ยินเสียงมันก็จะบินออกไปไวมาก แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ถือโอกาสถ่ายภาพไข่มาฝากทุกท่าน เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะไปเป็นการรบกวนการฟักไข่ของแม่ไก่ป่า ที่สวนที่นี่นี่เราเริ่มปลูกต้นไม้ โดยเฉพาะพาครอบครัวมีลูกสาวมีภรรยาเนี่ยมาช่วยกันปลูกเมื่อราวๆประมาณเกือบสี่ปีได้ แต่บางโซนก็สี่ปีกว่า บางโซนก็อยู่ที่สองปีก็คือปลูกมาเรื่อยๆ ที่ที่เราผ่านมาตะกี้เดินผ่านมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆสามปี แต่พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราปลูกครั้งแรกนี่ ซึ่งต้นไม้เนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นการปลูกค่อนข้างที่จะถี่ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่รถสามารถขับเข้ามาได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าในช่วงตอนกลางวันเนี่ย คือใครหลายๆคนเนี่ยที่ชอบบรรยากาศของการเอาเก้าอี้ที่มีพนักพิงหรือเอนหลังได้เนี่ยก็จะสามารถที่จะเอามานั่งแล้วก็พิงนอนได้สบาย ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ คิดว่าเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ร้อนเลยตลอดทั้งวัน อันนี้คือ จุดเด่นที่น่าสนใจมาก แล้วก็คิดว่าเป็นพื้นที่ที่ตอบโจทย์ชีวิตของ ครอบครัวของเรา ก็ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ เราได้ปลูกช่วงแรกๆนี่ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้ว ซึ่งก็มีหลากหลายชนิด ปลูกผสมปนเปกันไป ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยได้คุยกับครอบครัวแล้วว่า ต้นไม้ที่ปลูกที่นี่ คือไม่ได้คิดว่าจะเอาไปขาย หรือ ทำเป็นธุรกิจอะไร แต่ว่าเราต้องการพื้นที่ที่จะ อยู่กับครอบครัวหรือ พาครอบครัวเนี่ยมาพักผ่อนในช่วงวันหยุด ซึ่ง โดยเฉพาะพวกเราเองเนี่ยก็มี งานทำเป็นประจำ ซึ่งอาศัยอยู่ในเมือง แต่ว่าพื้นที่ที่นี่นี่ก็อยู่ต่างอำเภอขับจาก ขับรถมาจากตัว เมืองเนี่ยก็ใช้ระยะเวลา สี่สิบ กว่านาที เพราะนั้นเนี่ยไปกลับก็อยู่ที่ เก้าสิบ นาที เพราะนั้นเนี่ยช่วงวันหยุด เราก็จะพาครอบครัว ซึ่งช่วงที่ เรามีเวลาพร้อมกัน ก็จะพาครอบครัวเนี่ย มาช่วยกันปลูก แต่ว่าตอนนี้ ก็ต้นไม้ที่เราปลูก ไว้ สามสี่ ปีก่อนเนี่ยมันก็เริ่ม ให้ผลผลิต ซึ่งผลผลิตที่ให้นี่ก็คือความร่มเย็น ซึ่งต้นไม้ที่เราปลูกก็ไม่ได้ปลูกเฉพาะต้นไม้อย่างเดียวเราก็จะมีปลูก ผสมผสานกับไม้ผลด้วย ก็ ตอนนี้ มะม่วงเนี่ย บางโซนเนี่ยก็เริ่มที่จะออกดอกแล้ว แต่ว่าต้นมะม่วงที่ปลูก แถวนี้นี่ เมื่อปีที่แล้วนี่โห เยอะมาก กินแทบไม่หวาดไม่ไหว ก็ได้เก็บเอาไปฝาก พี่น้อง เก็บไปฝากเพื่อนฝูง หรือเก็บไปฝากเพื่อนร่วมงาน นี่เอาไปฝากคุณครูที่โรงเรียนของ ลูกสาวด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลผลิต ที่เรา ทยอยทยอยปลูก ร่วมกันปลูก ถือว่าเป็นการทำกิจกรรมของครอบครัว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่จะให้ลูกสาวเนี่ย เรียนอยู่ใน ห้อง หรือเรียนที่โรงเรียนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ การที่จะพาลูกสาวเนี่ยมาปลูกต้นไม้ แล้วก็มาเรียนรู้ธรรมชาติห้องเรียนก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่เป็นการ เสริม หรือเป็นการ เพิ่มเติม ในเรื่องของการ เรียกว่าสั่งสมหรือหรือไม่ก็ เพาะบ่มให้ ลูกสาวเนี่ย รักธรรมชาตินี่ก็เป็นการเพิ่มเติมองค์ความรู้ถือว่ามาเรียน เรื่องธรรมชาตินี่นอกห้องเรียน นี่อันนี้ก็จะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า ช่วงเช้าเนี่ย เราตื่นมาแล้วเอาไม้กวาดมากวาด ใบไม้ออกจาก ทางตรงนี้นี่เราจะเห็นว่าเป็นคล้ายๆกับทาง ที่ทางวัดเนี่ย ทำเป็นที่จงกรมให้พระสงฆ์เลย นี่นะฮะ <laughs> ซึ่งก็ เราก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วก็เป็นสถานที่ที่คล้ายกับ ที่เดินจงกรมของพระสงฆ์ตามวัดต่างๆก็น่าสนใจ นะฮะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งยังไม่ได้ ปรับปรุงอะไรก็ คิดว่าในอนาคต ก็อาจจะทำเป็น สถานที่ที่มีการลงแปลงผักเอาไว้ คือปลูกผัก เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดสิบห้าไร่กว่าเนี่ยเราก็ปลูกต้นไม้ปลูกไม้ผล แต่ก็จะเว้นบางโซนเอาไว้ สำหรับการปลูกไม้ หรือปลูกพืชอายุสั้น เช่นผัก อะไรต่างๆแบบนี้เป็นต้นซึ่งก็คิดว่าเร็วๆนี้เราน่าจะปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสระ อีกลูกหนึ่ง นี่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนิดนึง เพราะว่า มีการปลูกไผ่ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ไผ่เนี่ยรากมันอย่างลึก ก็เลยทำให้ปลูกต้นไม้ตรงโซนนี้ยังไม่ เจริญเติบโตเท่าไหร่ นี่ฮะ แต่ว่า อันนี้ก็ ต้นไม้บางชนิดก็เริ่มโตแล้วก็มีตายบ้างเป็นเรื่องปกติ อันนี้ก็จะเป็น อุโมงค์ต้นไม้อีกโซนหนึ่งนี่ เวลาที่ช่วงเช้าๆนี่ ครอบครัวตื่นมาตั้งแต่เช้าเนี่ยเขาจะใส่รองเท้าแล้วก็จะ เดิน หรือวิ่งตามทางนี่แหละ นี่ฮะ ซึ่งก็จะ มีการปลูกต้นไม้บังคับเอาไว้เป็นอุโมงค์ ต้นไม้และเป็นทางเดิน ซึ่งทางเดินเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นทางเดินที่ สมาชิกครอบครัวของเราเนี่ยสามารถที่จะเดินออกกำลังกายได้ แล้วก็คิดว่า ในอนาคต ก็ราวๆอีกสักประมาณ สี่ห้า ปีต่อจากนี้เนี่ยต้นไม้น่าจะเติบโตมาก สูงมากกว่าเดิม ก็ คงจะเป็น สถานที่ที่ พักผ่อน แล้วก็ สมาชิกของครอบครัวนี่ก็จะได้มาทำกิจกรรม อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวน ซึ่งทางเข้าสวนเนี่ย ก็จะแบ่งไว้เป็น ทำถนนทางเข้าเนี่ยอยู่ที่ราวๆ หกถึงแปด เมตร ก็รถสามารถขับเข้าได้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ สิบห้า ไร่ก็แบ่งเป็นสองโซน โซนซ้ายโซนขวา นี่ก็ โซนฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ เราทำ เขาเรียกว่า กระท่อมเล็กๆ <laughs> สำหรับการมาพักผ่อนของครอบครัวช่วงวันเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเข้าไปดูนิดนึง นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่ เป็นทางพักผ่อน เข้ามาพอเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นโซนที่ แหล่งเรียนรู้ การเพาะกล้าไม้ของลูกสาว นี่ครับ ลูกสาวเนี่ยเขาก็จะ มานั่งแถวนี้ แล้วก็จะมาเรียนรู้วิธีการ เพาะกล้า นี่ก็จะมีเพาะกล้าไม้ต่างๆอ่ะมีอะไรอีกเดี๋ยวเข้าไปดูซิ นี่อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ ปูกับหญ้าเนี่ยมาขุด แล้วก็ปลูกมะเขือไว้ นี่ซึ่งลูกสาวเวลามาเขาก็จะ มา เรียนรู้แล้วก็มาดูแล้วก็มาช่วยปลูกกับหญ้ารดน้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมครอบครัว อีกกิจกรรมหนึ่ง เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งนี่หลายคน เผื่อ มีพื้นที่ ก็สามารถที่จะไปออกแบบ ทำ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจหรือเป็นสถานที่ที่ ทำกิจกรรมของครอบครัวนี่ฮะ เออพื้นที่ตรงนี้นี่อยากแนะนำนิดหนึ่ง อันนี้เรา จะทำเป็น บ่อบัว ซึ่งตอนนี้ ก็ขุดลงไปประมาณราวๆเกือบหนึ่งเมตร แล้วก็จะทำเป็น เลขแปด ซึ่งก็มีหลายคนทักมาว่า บ่อบัว หรือสระน้ำเล็กๆนี่ไม่ควรทำเป็นสี่เหลี่ยม อยู่ทางด้านหน้า เราก็เลยปรับเป็น บ่อเลขแปดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา เอ่อ เขาเรียกว่า เดี๋ยวเราจะมาเอาซีเมนต์มา นี่เอาปูนมา ทาฉาบทาแล้วทำให้เป็น บ่อบัวซึ่งก็รอติดตามชมต่อไป ซึ่งเร็วๆนี้คงจะได้เห็นอันนี้ก็จะเป็นการปลูกเพิ่มเสริมแต่งขึ้นมา นี่ก็จะเป็น ที่ทำนาอินทรีย์อันนี้ห้องน้ำ นี่ฮะ นี่ก็จะเวลาเราเดินเข้ามาอันนี้ก็จะมีการปลูก ผัก ปลูกถั่วแล้วนี่ลงไปแล้วฮะ นี่ขุดลงไปเรียบร้อยแล้วมาดูฝั่งนี้นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งก็มีการปลูกต้นไม้อันนี้ จะเป็น เน้นไปที่ไม้ประดู่อยากได้อุโมงค์ไม้ประดู่ นี่ครับส่วนฝั่งข้างนอกๆเนี่ยรอบติดเขตกับพื้นที่ของคนอื่นเขาปลูก ขี้เหล็กเอาไว้ ชาวบ้านสามารถที่จะมาเก็บได้อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ในอนาคตเช่นเดียวกันมานี่เรามาเดินดูฝั่งนี้ ฝั่งทางนี้เนี่ยก็เป็น อุโมงค์ไม้แดงซึ่งหลักๆก็จะเป็นไม้แดงปลูกเอาไว้ แต่ว่าก็จะมี แซมโดยไม้อื่นแซมไปบ้างเช่นไม้สักไม้ตะเคียนแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นไม้แดงซะส่วนใหญ่ นี่แล้วก็จะมีบ่อ หรือร่องน้ำ เอาไว้ซึ่งอนาคต ก็อาจจะวางแผนว่า เกษียณมาแล้วหรืออาจจะ early ออกมา ก็อาจจะมาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่เนี่ยทำเป็นที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้ นี่แล้วก็จะมี สระน้ำ ซึ่งสระน้ำเนี่ยไม่ได้เปิดน้ำ ใส่เข้าไปถ้าเปิดสระน้ำเข้าไปก็จะมีน้ำ แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้ ก็วันนี้เป็นโอกาสที่ ดีครับเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็ เราจะหาโอกาส มาที่สวน แล้วก็ พาลูกพาครอบครัวเนี่ย มาพักผ่อนที่นี่ แล้วก็มาทำกิจกรรมที่นี่ ซึ่งก็ถือว่า อาทิตย์หนึ่งเป็นช่วงที่เรามีเวลาพักผ่อนไม่ได้ไปไหน ก็อยากจะพาครอบครัวเนี่ยมาอยู่ที่สวนมาเรียนรู้มาทำกิจกรรมเตรียมสิ่งของต่างๆเอาไว้ในอนาคตถ้าเกิดว่า อาจจะ ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านเรา เนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นบ่อ สิ่งที่เห็นไกลๆที่มีหลังคาสีฟ้านั่นก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า ทำเป็นโรงเรือนเอาไว้ครับในอนาคตจะทำเป็นที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นี่ก็ ทำเป็นที่ โรงเพาะเห็ดไป นี่ฮะ นี่ถ้าเดินเข้าไปฝั่งนู้นไกลๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้เช่นเดียวกัน เนี่ยเดินเข้าไป ที่นี่จะมีอุโมงค์ต้นไม้ สามารถที่จะ เดิน หรือ สามารถที่จะขับรถ เข้าได้ ทุกโซนทุกที่นะฮะเพราะว่า เราออกแบบมานี่เพื่อที่จะ ให้ สมาชิกของครอบครัวหรือ คน ที่มาเยี่ยมสวนเราเนี่ยสามารถที่จะ เข้ามาเยี่ยมชมได้ สะดวกสบาย โดยเฉพาะ คนที่ มีอายุคือผู้สูงวัยเนี่ยอาจจะต้องมีรถ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อพื้นที่ออกแบบออกมาเนี่ยสามารถที่จะทำให้ ทุกช่วงอายุสามารถที่จะเข้ามาได้โดยสะดวกสบายครับอันนี้คือคอนเซปต์ของเรา แต่ว่า ก็ไม่ได้อนุญาตให้คนเข้ามา เยี่ยมชมบ่อยเท่าไหร่ เพราะว่า วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเรามี งานที่จะต้องทำเป็นประจำครับ เพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะ มีช่วงเวลา เสาร์อาทิตย์ที่เรามาเยี่ยมสวน แต่ถ้าบางทีเรามีงานประจำ ที่จะต้องทำช่วงเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะไม่ได้มา เพราะฉะนั้นเลย ที่นี่ก็เลยไม่ได้ เปิดโอกาสให้หลายคนเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมสวนมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ มีการออกแบบเอาไว้ โดยเฉพาะการปลูกต้นไม้ ออกแบบพื้นที่ แล้วก็ เป็นพื้นที่ที่ ทำกิจกรรมของครอบครัว นี่ครับต้นไม้ ที่เราปลูกเสริมขึ้นมาไม่น่าเชื่อฮะว่านี่เป็นต้นไม้ที่เราปลูก แล้วก็ เราก็ปลูกทยอยปลูกมาเรื่อยๆครับ อันนี้เข้าสู่ปีที่ สี่ที่ห้าแล้ว แต่ว่าบางโซนก็ห้าปีบางโซนก็สามปีสองปีหนึ่งปีหรือเมื่อ เดือนที่แล้วเราก็ปลูกครับอันนี้ก็ ก็คือปลูกทยอยปลูกเรื่อยๆนี่ฮะ ซึ่งตอนนี้ลูกสาวอายุ หกขวบกว่าแล้วแต่ว่าเขาเริ่มมาช่วย เราปลูกเนี่ยแล้วก็ช่วยรดน้ำต้นไม้แม่เขาพามาด้วยเนี่ยก็คือช่วง อายุประมาณปีกว่าเดินได้ละเดินเตาะเตะเตาะเตะฮะก็มาช่วย พ่อกับแม่ปลูกต้นไม้ แล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน นี่ฮะ ดูต้นไม้ ซึ่งก็ เป็นต้นไม้ที่ดูฮะเจริญเติบโต สวยงามอันนี้เป็นทางเข้า สองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยจะมีหนาฮะ เราก็ เดี๋ยวเราเรามันสักอาทิตย์หน้าหรืออีกสองอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวจะลงปอเทืองไว้แล้ว ซึ่ง เมื่อปอเทือง ออกดอก ที่นี่ก็จะเบ่งบานไปด้วยดอกปอเทืองสีเหลืองครับก็ จะเป็นบรรยากาศ อีกบรรยากาศหนึ่ง ยิ่งโดยเฉพาะช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆเนี่ย จะสวยงามมากบรรยากาศเย็นช่วงเช้าๆส่วนบรรยากาศช่วงเย็นๆก็จะมีลมพัด โดยเฉพาะต้นไม้เนี่ย ก็ จะมี ใบไม้กระทบกันเนี่ยก็ เป็นบรรยากาศที่ดีอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะฮะเหมือนที่ ได้ คุยไปแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้ หรือที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ที่ติดกับ ป่าชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยนก ไม่รู้ว่ามาจากป่าชุมชนหรือเปล่าก็จะมานอน ที่นี่ฮะซึ่ง ใน ตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไฟฉายแล้วก็เดินส่อง ดูนกได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ ก็ดีฮะนะครับเป็นบรรยากาศที่ คิดว่า น่าจะเป็นบรรยากาศที่ ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เหมือนกัน ก็ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ ได้พาทุกท่านมา เดินชมสวน ซึ่ง เจ้าตัวเล็กเนี่ย ก็ ไปนั่งอยู่ด้านในกับแม่ของเขานะฮะ แต่ว่า เมื่อเช้านี่ตื่นมาแล้วก็ได้ชมบรรยากาศ พาเดินเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง ก็เขาก็จะมีความสุข ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนอกห้องเรียน แล้วก็เป็นการทำกิจกรรมของครอบครัวด้วย โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่อง Our Endoo Family Channel ซึ่งก็เป็นช่อง Variety การทำกิจกรรมของครอบครัว การไปเที่ยว หรือ ก็มีกิจกรรมหลากหลายครับ ทั้งที่เป็นสาระและไม่เป็นสาระเราก็จะ เอามาแลกเปลี่ยน แล้วก็ พาทุกท่าน เดินทางไปพร้อมกันกับครอบครัวของเราฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจช่อง Our Endoo Family Channel ของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ